สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อดีตรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรี ชี้ทางออก วงการสงฆ์มัวหมอง มหาเถระต้องเข้มข้นดำเนินการ นครราชสีมา เทวัญ ชี้ทางออกพระสงฆ์มัวหมอง มหาเถรสมาคมต้องดำเนินการ ย้ำ สำนักพระพุทธศาสนาทุกจังหวัดต้องสอดส่องดูแลเข้มข้น เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ที่ลำตะคองวิลเลจ ศูนย์การค้าเดอะมอลล์ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายเทวัญ ลิปตพัลลภ อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคชาติพัฒนา ให้สัมภาษณ์ถึงมาตรการการแก้ไข หลังมีข่าววงการสงฆ์มัวหมองมากว่าตนเองในฐานะชาวพุทธคนหนึ่ง คิดว่าพระสงฆ์ที่มีกิจสงฆ์ที่ดีก็มีมากมาย และก็ยังมีพี่น้องประชาชน พุทธศาสนิกชน ญาติโยมเลื่อมใสศรัทธา เคารพนับถือ แต่ก็อาจจะมีบ้างที่เห็นตามข่าว อันนี้เป็นเรื่องของมหาเถรสมาคมที่จะต้องไปดำเนินการว่าต้องมีมาตรการอย่างไร ซึ่งตนเองก็เคยเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาบอกแล้วว่าทางมส.จะมีมาตรการ เช่นมีพระมาบวชใหม่ และสำนักพุทธศาสนาแต่ละพื้นที่ทุกจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดที่เกิดปัญหาที่จะต้องเข้าไปดูแลเข้มข้น เพื่อที่จะได้รายงาน ถ้าสมมุติเห็นตรงไหนที่มีอะไรพฤติกรรมไม่เหมาะสม ตรงนี้ก็ดีที่จะให้ทางสำนักพระพุทธศาสนาทุกจังหวัดเข้าไปดำเนินการอย่างเคร่งครัดในการสอดส่องดูแล ส่วนจะฝากไปยังพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะญาติโยมนั้น ตนคิดว่าพี่น้องประชาชนทุกคนก็มีความศรัทธาในพุทธศาสนาอยู่แล้ว คงเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ต้องไปดูว่าพระภิกษุสงฆ์รูปไหนมีความเหมาะสมขนาดไหน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ